สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 8 กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับปิดตลาดซาอุแล้วนะครับซาลาห์ไม่ย้ายนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังกันนะครับแล้วก็ดาร์วินนะครับ เล่นเพรสซิ่งเก่งขึ้นนะครับมีสื่อทำวิเคราะห์เรื่องนี้แล้วก็เอ็ดเวิร์ดนะครับได้งานใหม่รวมไปถึงอัปเดตการต่อเติมสนามแอนฟิลด์ว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่มีอะไรคืบหน้าบ้างเดี๋ยวมาฟังกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับรวมไปถึงรถยนต์ New SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับราคาเริ่มต้น 6.99 แสนบาทนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลือกขับฟรี 90 วันหรือผ่อน 4,999 บาทเป็นการเริ่มต้นก็ได้นะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ได้เลยนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นเรื่องราวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของเราเลยนะครับ กับเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ถ้านับแบบเป็นเวลาไทยเลยนะฮะ ก็คือปิดตลาดเนี่ยตี 4บ้านเราของวันที่ 8 ก็คือเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยปิดตลาดซาอุแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกก้อนนึงไม่มีอะไรครับก็คือซาลาห์อยู่กับเราต่อครับ นะอันนี้ก็คือเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับใช้คำว่าเป็นข่าวดีได้นะฮะถ้ากับว่าสรุปหน่อยนะฮะ ถ้ากับว่าตอนนี้ ข้อเสนอแบบที่ยื่นมาแบบจริงจังที่สุดก็คือ150ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ก่อน ที่ทางซาอุยื่นเข้ามานั่นคือข้อเสนอล่าสุดเลยนะ ส่วนไอ้ที่บอกว่า200ล้านปอนด์ที่จะยื่นเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกับจุดยืนของซาอุที่คิดว่าพวกเขาพร้อมที่จะเพิ่มเข้ามาสักเป็น200ล้านปอนด์และอาจจะยื่นก่อนปิดตลาดแต่ในท้ายที่สุดไม่มีข้อเสนอทางการยื่นเข้ามาก่อนปิดตลาดเลย นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทางฝั่งผู้บริหารของอัลอิติฮัดที่มาอยู่ที่อังกฤษแล้วเนี่ยมาคุยกับไมค์กอร์ดอนผู้บริหารของฝั่งเราแล้วล่ะแต่คงคุยกันแล้วแล้วก็แบบเราก็ยังคงมีจุดยืนเดิมก็คือไม่ขาย ยังไงก็ไม่ขายอารมณ์ประมาณนั้นส่วนพวกกระแสที่บอกว่า215ล้านยื่นเข้าไปแล้ว225ล้านยื่นไปแล้ว250ล้านยื่นไปแล้ว เพื่อนๆหลายคนเห็นกระแสพวกนี้ใช่ไหม ซึ่งกระแสพวกนี้ ถ้ามาถึงตรงนี้เราอาจจะตีความได้เลยว่าพวกนั้นคือข่าวลือข่าวปลอมข่าวเต้าที่สื่อเมืองนอกที่ Account Twitter ต่างๆเช่น Indie Kaila News ใช้มาเป็นการจุดกระแสกุข่าวขึ้นมาใช้ผลประโยชน์จากตรงนี้มากกว่า ดังนั้นย้ำนะครับไอที่ว่า215 225 250น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลเรานะครับอุ่นใจได้นะฮะไปอย่างน้อยอีก4เดือนนะก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือนก่อนที่จะเปิดตลาดมกราอีกรอบหนึ่งเราไม่รู้ว่ามกราซาอุจะกลับมาอีกรอบไหมนะฮะแต่ในส่วนนี้นะครับเดวิดออนสตีนนะครับก็เขียนข้อมูลไว้น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ซาลาห์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่ายเขาใช้คำว่า all parties นะฮะก็คือทั้งกับลิเวอร์พูลกับทั้งซาอุดังนั้นเป็นไปได้ครับที่ซาอุจะกลับมาอีกเพราะว่าตัวซาลาห์เองก็ไม่ได้แบบมีท่าทีว่าเอ้ยรังเกียจซาอุไม่ใช่ซาลาห์เองก็เปิดโอกาสในการย้ายไปซาอุแล้วก็พร้อมอยู่ลิเวอร์พูลต่อเหมือนกับเนี่ยมีโอกาสที่ซาอุจะกลับมาในอนาคตออสตินเขียนแบบนี้เลยนะครับ ส่วน Daily Mail เสริมข้อมูลจาก Daily Mail บอกว่าในอนาคตที่พวกซาอุจะกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่อัลอิติฮัด ทีมเดียวแล้ว รอบหน้าอาจจะมีอัลอาลีอัลอีละอัลฮิลาลซึ่งก็เป็นสโมสร ในซาอุที่มีเจ้าของเดียวกันด้วยนะเจ้าของก็คือกลุ่มทุน Saudi Public Investment Fund นะก็คือกลุ่มทุน PIF นะครับ อาจจะมีเนี่ยเจ้าของเครือเดียวกันอ่ะทีมพวกเจ้าของเครือเดียวกันอาจจะมาแย่งล่าซาร่าซึ่งมันประหลาดตรงไหนรู้ไหมมันประหลาดที่เป็นเจ้าของเดียวกันแล้วมาแย่งกันทำไมแต่นั่นแหละมันเหมือนกับในเบื้องหลังคือการบริหารแยกภาคส่วนกันแต่เจ้าของหัวใหญ่สุดอะที่เดียวกันเหมือนแข่งกันนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปทีนี้มาดูกันที่วงในของฝั่งลิเวอร์พูลเรากันบ้างนะครับ เดวิดลินส์นะครับนักข่าวสายหงแดงเขียนในเว็บไซต์ This is Anfield นะครับเผยข้อมูลวงในนะว่าทำไมลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุนะฮะ ทั้งที่ปกติแล้วไอ้ค่าตัวเอาจริงนะ150 ล้าน200 ล้านอะไรพวกเนี้ย มันเป็นค่าตัวชนิดที่ ปกติกับนักเตะอายุ31 ปีสัญญาเหลือ2 ปีอ่ะโอ้โหมูลค่ามันได้เกินอ่ะ ปกติค่าตัวมันไม่ถึงเท่านี้ถ้าอายุ31อะไรเนี่ย100 ล้านก็ ต่อให้เป็นนักเตะระดับโลกนะ100 ล้านมันก็เก่งแล้วแต่เนี่ย31สัญญาเหลือ2 ปีแต่ เราปฏิเสธสาเหตุที่ปฏิเสธ เพราะว่าลิเวอร์พูลมองแบบนี้ฮะ เดวิดลินส์เขียนเลยครับว่าลิเวอร์พูลมองว่าการเสียผู้เล่นระดับโมซาลาห์ที่ ไม่รู้ละว่าฟอร์ม drop เล็กน้อยอะไรหรือเปล่าแต่เราจะเห็นว่าเรื่องผลผลิตการยิงประตูการแอสซิสต์ในทุกๆปีอ่ะ มันมีการันตีตลอด มันมีการันตีว่ามันจะต้องมีจำนวนหนึ่งตลอดอ่ะคือมันเป็นเรื่องที่ไม่เสี่ยงเลยอ่ะแต่ถ้าเราไปซื้อตัวใหม่มันก็ยังมีความเสี่ยงด้วยแล้วก็เวลามันกระชั้นชิดอ่ะ ให้ตอนนี้มันหาซื้อตัวใหม่ไม่ทันแล้วถ้าเกิดเราขายณเวลาเนี้ยมันไม่ได้มันก็ต้องรอตลาดรอบถัดไปด้วยใช่ไหมนั่นคืออย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่2สมมุติถ้าเสียซาร่าตอนนี้ทีมงานลิเวอร์พูลรวมไปถึงเจนคอปก็วิเคราะห์แล้วว่า โอเคต่อให้ได้เงินมา120 150 ล้าน200 ล้าน แต่มันจะคุ้มเสียหรือเปล่ากับการที่ถ้าลิเวอร์พูลคุณภาพลดโอกาสหลุด top four สมมติหลุด top four ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเงินหายเกิน100 ล้านนะครับ ถ้าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอ่ะแล้วซึ่งเราพลาดแชมเปี้ยนลีกมาปีนึงแล้ว และถ้าเราไปพลาดแชมเปี้ยนลีก2ปีมันยิ่งกระทบทวีคูณนะฮะ รวมไปถึงการมีซาร่าอยู่เขาก็เป็นนักเตะระดับท็อปอยู่อย่างน้อยก็ทำให้เราเพิ่มโอกาสในการได้ลุ้นแชมป์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกคัพ FA คัพหรือแม้กระทั่งพรีเมียร์ลีกที่แม้ว่าจะยากแต่การมีซาร่าอยู่มันก็ช่วยเพิ่มโอกาส ได้ไม่มากก็น้อย นะครับใช่ไหม ดังนั้นอย่างที่บอกว่าลิเวอร์พูลก็วิเคราะห์แล้วมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับกับการเสียซาร่าโดยที่ไม่มีตัวแทนนะครับขณะที่ฝั่งนักเตะนะครับซาร่าก็มืออาชีพมากๆเรื่องที่ดีนะเขาเขียนเลยว่ามืออาชีพมากเพราะซาร่าไม่เคยมีงอแง ไม่เคยมีมาพูดออกผ่านสื่อแม้ว่าใจลึกๆเรารู้แหละว่าเขาก็พร้อมแบบเปิดโอกาสในการย้ายไปซาอุนะแต่เขาไม่งอแง ไม่มีขึ้นบัญชีย้ายซ้อมแบบขมักเขม้นเล่นแบบจริงจังเล่นแบบเป็นมืออาชีพ นี่คือสิ่งที่ดี ทำให้ลิเวอร์พูลไม่เจอปัญหาครับ คือพอเราใช้คำว่า not for sale not for sale แต่ถ้าเกิดซาร่าเป็นอีกแบบนึงนะซาร่าแบบโอ้ขึ้นบัญชีย้ายไม่ซ้อมแม่งเลย เล่นก็ไม่ตั้งใจสมมุตินะถ้าเป็นแบบนั้นลิเวอร์พูลปวดหัวแน่แต่อันนี้ซาร่ามืออาชีพอยู่นิ่งๆสบายๆชิลๆก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลก็ ตอบกลับกับทางซาอุแบบง่ายๆเลยว่าไม่ขายไม่ขายนะครับดังนั้น หลังจากนี้เราก็จะต้อง enjoy เราจะได้ enjoy กับซาร่าอย่างน้อยนะเขาเชื่อว่าวงในเชื่อว่าอย่างน้อยอีก12เดือนมกราพวกเขาก็ยังไม่อยากปล่อยเลยนะเอาแล้วในใจลึกๆกันนะแต่ว่าก็ไม่รู้ละแต่ที่แน่ๆสมมุติถ้าอยู่ต่ออย่างน้อย12เดือนตอนนี้ซึ่งอยู่ต่อแน่ๆเนี่ย ตอนนี้โมซาร่าเนี่ย ยิงเป็นอันดับที่5ของประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะ188ลูกในทุกรายการ ตามหลังอีกแค่4คนเท่านั้นก็คือบิลลี่ลิดเดลนะครับกอร์ดอนฮอดสันโรเจอร์ฮันต์แล้วก็เอียนรัช ซึ่งในส่วนของโมซาร่าเนี่ยเพิ่งทำลายสถิติ เจอหลาดไปเจอหลาด186ลูกนะก็คืออันนี้เป็น188แล้วแล้วถ้า อยู่จนจบซีซั่นเนี้ยก็ อีกกี่ลูกวะเนี่ย188ลบ228 228ลบ188เท่ากับ40โอ้โหแต่จะถึงหรือเปล่าวะ40ลูกมันก็เยอะไปหน่อยมันไม่ใช่ปีพีคของซาร่าด้วยแต่ถ้าอยู่อีกสัก2ปีอ่ะอาจจะทำลายบิลลี่ลิดเดลก็ได้ แต่เอานะเบื้องต้นแค่188ลูกนี่ก็โคตรเทพแล้วนะครับ นะก็สถิติตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ลอง ดูเองอ๋อมันภาพนะ ภาพมันไม่ตรงนะ ขออภัยด้วยนะครับคือ มันหลุดจอนะฮะแต่เอาเป็นว่าถ้าดูจากสิ่งที่ผมพูดก็น่าจะฟังและเข้าใจอยู่ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของดาร์วินนูนเยสกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ pressing วันนี้ผมนำมาฝากนะครับ นะ ตัวของดาร์วินนูนเยสเนี่ยก็ได้รับคำชมจากนี่ครับ Twitter เจ้าดังที่วิเคราะห์เกี่ยวกับ การ pressing ซะส่วนใหญ่เลยเขาจะเชี่ยวชาญในเรื่องของข้อมูล stat Data เกี่ยวกับการ pressing ย้ำนะครับว่าเกี่ยวกับการ pressing โดยเฉพาะ เขาเขียนชมลิเวอร์พูลแหละโดยภาพรวมก่อนนะเขาเขียนชมลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลทำการ pressing ในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยได้ดีขึ้นมากๆเลยมันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องในการพัฒนาที่ดีขึ้นซึ่งเมื่อวานเนี้ย
คนก็อาจจะบอก
ผมเองข่าวของเมื่อวานวันที่7นะไปย้อนดูได้ผมก็เอาข้อมูลชุดหนึ่งมาแล้วล่ะว่าลิเวอร์พูลเริ่ม gegenpressing ของลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มฟื้นคืนชีพซึ่งมันมาประกอบกับข้อมูล Data ชุดนี้แล้วมันประจวบเหมาะจริงๆว่ามันดีขึ้นจริงๆนะฮะ อ่ะไล่เรียงกันไป อย่างแรกนะครับ AI Under Pressure เนี่ยเขาวิเคราะห์นะครับว่าจากข้อมูลต่างๆนะฮะ ข้อมูลเนี่ย30 นาทีแรกของเกม ดูไปพร้อมๆกันเลย30 นาทีแรกของเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ย ลิเวอร์พูล โอ้ กดดัน คู่ต่อสู้รวมกันถึง 30 ครั้งเลยนะเขาบอกเลย ถึงขออภัยไม่ใช่30 ครั้ง 13 ครั้งใน 30 นาทีแรกแบบ pressing แบบเน้นๆเลยนะแล้ว สำเร็จเนี่ย13ขออภัยผมพูดผิดสำเร็จ13แต่พลาดอ่ะ2นั่นแปลว่า พยายาม press ทั้งหมด15 ดอก และสำเร็จถึง13พลาดแค่2ดอกเท่านั้นเห็นไหมเห็นความสำเร็จไหมมันมากกว่าความล้มเหลวการ press สำเร็จมากกว่า press ล้มเหลว นะครับและพูดถึง Data ต่อมาอันนี้ให้ดูภาพนะดูภาพประกอบไปว่า พื้นที่การ pressing โดยตำแหน่งการยืนเฉลี่ยอะไรแบบไหนการพุ่งเข้าหาการวิ่ง press การบีบเป็นแบบไหนบ้าง นะครับ ก็ว่ากันไปตามนี้ ข้อต่อมา คนที่โดน แบบลุมกินโต๊ะมากที่สุดในวันนั้น คือฝั่งซ้ายวิลล่า ฝั่งขวาเราแต่เป็นฝั่งซ้ายวิลล่านึกภาพออกไหมฝั่งขวาเรามีใครบ้างมีโมซาร่ามีดาร์วินนูนเยสที่วิ่งบีบแล้วก็มีโซบอสไลแล้วก็จะมีมิดฟิลด์ที่วิ่งปีกเข้าไปบีบกันไอ้พวกเนี้ย คนที่โดนบีบเยอะที่สุดก็คือฝั่งซ้ายที่บอกก็จะเป็นพาวตอเรสกองหลังนะครับที่ยืนด้านซ้ายโอ้โหโดนนูนเยสกดดัน9ครั้งโดนซาร่ากดดัน9ครั้งโดน โซโบสไล กดดัน9แล้วก็กักโป3โจน1แม็กลิสเตอร์1แต่คือรวมแล้วเป็นคนที่โดนกดดันรวมกันถึงเขาบอกว่า30ครั้งเลยทีเดียว และมีถึง8ครั้งที่พอโดนกดดันแล้วแบบเสียบอลอ่ะ เสียบอลไปถึง8ดอกด้วยกันนะฮะ นี่ให้ดูนะครับแล้วก็ให้ดูภาพรวมว่า เนี่ยใครกดดันในพื้นที่ตรงไหนบ้างอาจจะตรงนี้เราไม่ต้องไปลงรายละเอียดเยอะแต่ให้ดูอันนี้ดีกว่า ผมขออนุญาตจะซูมเข้าไป สักนิดหนึ่งนะ เพื่อนๆดูข้อมูลตรงนี้นะ เห็นกราฟตรงนี้ไหมฮะ นูนเยสนะครับตัวเลขการวิ่งเข้ากดดันแล้วก็ตัวเลขสำเร็จเยอะมาก แบบมันผิดจากที่เราเคยพูดว่าแบบปีก่อนๆเขา pressing ไม่ดีไงครอปเลยไม่ค่อยให้ลงตัวจริงอ่ะแต่ตอนเนี้ยหลังจากผ่านเวลามาผ่านเวลามาผ่านเวลามาเขาเริ่ม pressing ดีขึ้นดูจำนวน target กับจำนวน success เป็นตัวเลขที่ดีเลยพลาดน้อยมากกับการ pressing แบบ pressing ได้ถูกจังหวะมากขึ้นในขณะที่โจนที่หลายๆคนบ่นกลาผมก็บอกแล้วว่าโดยส่วนตัวของผมเองผมว่าโจนวันนั้นมันเล่น pressing โคตรดีเลยแล้วก็คล็อปก็ชมว่า pressing ดีสื่อก่อนอันนี้ก็ชมว่า pressing ดีรวมไปถึงสถิติที่ออกมานี่ก็ pressing สำเร็จหมดเลยสำเร็จในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้ press วืดอ่ะ เป็นการ press แล้วกดดันให้คู่ต่อสู้เล่นยาก ครบเลย กามาล่าคอนซ่าลุยส์โดนโจนกดดันหมดเลยนะครับแล้วก็โซบอสไลก็ทำได้ดีนะครับอันนี้คือไล่เรียงลำดับจำนวนตัวเลขการ pressing เลยนะจะเห็นตัวเลขไล่ลงมาเป็นแบบนี้ ทีนี้มากันที่นูนเยสแหละครับนะ อันนี้สำคัญ เจาะไปที่นูนเยสเลย คนที่ต้องชมเขาบอกแล้วเป็นดาร์วินนูนเญซที่มีสถิติการ press ดีที่สุดในตัวรุกลิเวอร์พูล3ตัวบนเนี่ย3ตัวบนก็คือดีอาร์ซาร่าดาร์วินในเกมกับวิลล่า ดาร์วินทำได้ดีที่สุดในการกดดันคู่ต่อสู้แล้วก็สถิติค่าเฉลี่ย press ที่ออกมา 59.2 ครั้งที่เป็นเฉลี่ยต่อ 90 นาทีให้ออกมาเนี่ยนะครับเป็นระดับที่ดีที่สุด เป็นลำดับที่ 5 จากการเก็บสถิติข้อมูลของ AI Under Pressure ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาตัวเลขตรงนี้และ เขาสรุปทิ้งท้ายไว้ว่านี่ครับ ดาร์วินเริ่มรู้จังหวะจะโคนในการเข้า pressing เริ่มรู้ว่า when จะเข้าเมื่อไหร่ how จะเข้าอย่างไรเนี่ย สองจุดนี้สำคัญแล้วก็ดาร์วินนูนเญซเหมือนจะเลือก ถนัดในการเป็นตัวนัดกับแอสตันวิลล่าที่ทำได้ดีนะ คือเป็นตัว backup ของการ press เพื่อนๆเข้าใจคำว่าเป็นตัว backup การ press ไหมครับคือมันจะมีตัวที่เป็นตัว trigger ภาษาฝรั่งอะนะหรือตัวเริ่มอะตัวเปิดอะ ตัวเปิดจะเป็นคนอื่น สังเกตว่าตัวเปิดอะจะเป็นใครให้เพื่อนๆสังเกตว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนกับโซบอสไลที่จะเป็นแบบ เหมือนตัวเริ่มแบบ หรือโมซาร่าก็บางครั้งแบบว่าจะพุ่งไปทางไหนจะพุ่งไปซ้ายจะพุ่งไปขวาจะพุ่งไปหาใครมันจะมีตัวเปิดที่ปรีเข้าไปและนูนเยสก็จะบีบพื้นที่เข้าไปนูนเยสอาจจะไม่ได้ว่าวิ่งเข้าไปแล้วแบบโอ้โหไปบวกไป tackle ขนาดนั้นแต่นูนเยสวิ่งเข้าไปบีบปิดพื้นที่ได้ถูกต้อง ได้ถูกจังหวะเป็นตัว backup เนี่ย ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นระเบียบวินัยที่ดีมากๆของดาร์วินนูนเญซนะครับก็ขอบคุณเว็บไซต์Twitter AI Under Pressure ด้วยที่วิเคราะห์ตรงนี้ให้ฟังแล้วก็เป็นข้อมูลประกอบที่ทำให้เห็นว่าดาร์วิน มีพัฒนาการขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับยังมีเรื่องราวของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็สนามแอนฟิลด์แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจอีกเพียบเลยแต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจกว่าตอนนี้ขอขอบคุณรถยนต์ ขอขอบคุณพื้น Smart Mat นะครับใครที่ต้องการปูพื้นบ้านนะครับใหม่นะฮะ พื้น SPC Smart Mat ที่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรด้วยนะครับทนทุกสภาวะนะครับอย่าลืมนะครับไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลและค่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจติดต่อโฆษณาก็ลองมาพูดคุย กับผมก่อนได้นะครับนี่ช่องของโคตรแอ็คยังมีพื้นที่ว่างอยู่ยังมีแพ็กเกจที่ว่างอยู่ลองมาคุยกันได้ติดต่อไปที่ inbox ของเพจโคตรแอ็คหรือ IG ของโคตรแอ็คได้เลยนะครับ โอเค อ่ะเรื่องราวของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย วันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจครับจากเดวิดออนสตีน เขารายงานนะครับว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะ กำลังจะกลับเข้าสู่วงการฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งเหมือนเริ่มเหมือนได้งานใหม่แล้วนะครับแต่งานใหม่นี้ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ย้ำตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่ผอ.กีฬา นะแต่เป็นการไป ทำงานให้กับบริษัทของเอียนเกรแฮม จำเอียนเกรแฮมได้ไหมเอาไล่เรียงแบบนี้เอียนเกรแฮมก็คือจริงๆตอนที่อยู่ลิเวอร์พูลนะเป็นลูกน้องไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอีกทีนึง เอียนเกรแฮมเนี่ยเขาเป็นผอ.วิจัยแต่ผอ.วิจัยเนี่ยก็จะตำแหน่งต่ำกว่าผอ.กีฬาไงแล้วก็เป็นคนที่เอ็ดเวิร์ดเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ดึงกันมาที่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วก็ร่วมงานกันมาเป็น10 ปี นะครับ ทีเนี้ยเอียนเกรแฮมนะครับเขาเปิดบริษัทนะครับเขาก่อตั้งบริษัทใหม่แล้วนั่นคือบริษัทที่ชื่อว่า Ludonautics เป็นบริษัทใหม่นะฮะซึ่งเอ็ดเวิร์ดนะครับเข้ามาอยู่ในฐานะผู้ให้คำปรึกษาแล้วก็ตำแหน่งของเขาถ้าเป็นภาษาทางการก็คือ non-executive director หรือถ้าแปลเป็นไทยเท่าที่ผมหามาก็คือเป็นกรรมการที่ไม่ใช่ผู้บริหาร นะฮะ ซึ่งธุรกิจของบริษัทของเอียนเกรแฮมเนี่ย เกี่ยวกับ การเพิ่มทักษะ แล้วก็การให้ประสบการณ์กับกลุ่มเจ้าของทีมฟุตบอลหรือ ทีมงานบริหารต่างๆเพื่อ เป็นแนวทางในการบริหารไปสู่การประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มเจ้าของทีมหลายเจ้านะครับที่เริ่มติดต่อ มาจองคิวหรือว่าแบบพูดคุยดีลกันแล้วกับบริษัทของทางเอียนเกรแฮมเนี่ย Ludonautics เนี่ยนะครับ เริ่มมีการจองคิวนะครับ ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆนานาน่าจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการได้ในปี 2024 ก็คือปีหน้านี้ หน้าที่ของเกรแฮมไอ้เจ้าของบริษัทเนี่ยคือเขาเชี่ยวชาญด้านอะไรข้อมูลไง Data ของเขาไงเป็นฝ่ายวิจัยไงเขาก็จะสามารถให้ข้อมูล Data เกี่ยวกับคนที่มาให้ปรึกษาได้ส่วนเอ็ดเวิร์ดจะช่วยมาเสริมในเรื่องของการเป็น ให้ความรู้เรื่องการด้านบริหารงานฟุตบอล ให้กับทุกฝ่ายสองคนนี้ก็จะทำงานแยกกันออกไปนะ นะครับ โอเค ทีนี้ครับข้อมูลยังน่าสนใจยังมีอีกนะครับเขาบอกว่าไอ้ตำแหน่งที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดได้ในบริษัทของ เกรแฮมเนี่ย ตำแหน่งผู้บริหารอะไรเนี่ยนะกรรมการที่ไม่ใช่ผู้บริหารเนี่ย non executive นะครับ director เนี่ย เจ้าตัวสามารถไปรับงาน ที่อื่นได้ด้วยนะเพราะเหมือนงานมันไม่ได้หนักเป็นงานประจำขนาดนั้นอะงานมันค่อนข้างแบบเป็นครั้งเป็นคราวอารมณ์แบบนั้นอะ สามารถไปรับงานประจำที่อื่นได้ แต่แหล่งข่าวใกล้ชิด ที่บอกกับเดวิดออนสตีนมาแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสถานการณ์ตรงนี้บอกมาว่าณเบื้องต้นไมเคิลเอ็ดเวิร์ดยังไม่สนใจในการรับงานผอ.กีฬา หลังจากพักมาเป็นปีแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่ค่อยสนใจในการไปรับงานผอ.กีฬาสักเท่าไหร่นะเหมือนกับอาจจะอิ่มตัวกับการรับงานผอ.กีฬาแล้วหรือเปล่าดังนั้นถึงตรงนี้ข้อมูลจากออสตินผมบอกเลยว่าออสตินแกคือนักข่าว tier หนึ่งเชื่อได้เลยส่วนไอ้ข้อมูลก่อนอันนี้ที่ผมเคยพูดไปแล้ว 2-3 วันก่อนว่าจากอินดี้คารานิวน่าจะเป็นข่าวเต้าไอ้ที่บอกว่าลิเวอร์พูลจะเอามาเป็นผอ.กีฬาใหม่อะไรเนี่ย จะกลับดึงกลับมาเนี่ยมันไม่น่าจะเข้าข่ายว่าเป็นจริงน่าจะเป็นลือที่อินดี้เอามา หาข่าว ขายข่าวมากกว่านะครับ โอเคทีนี้เรื่องราวของแอนฟิลด์ครับเอากันสักเล็กน้อยแล้วกันต้องให้เครดิตกับเดวิดลินส์เลยครับ วันสองวันก่อนนี่แหละผมเพิ่ง ลงข่าวนะถ้าใครได้ดูข่าวผมทุกวันจริงๆไม่ตกข่าวหรอกผมก็เอาข้อมูลจากเดวิดลินส์เนี่ยมาบอกแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูล กำลังจะแต่งตั้ง ผู้รับเหมาใหม่ ที่จะเข้ามาบริหารงานเข้ามาก่อสร้างต่อเติมแอนฟิลด์โรดนะ อัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดของสนามแอนฟิลด์เราต่อ ซึ่งเขาก็เกริ่นไปแล้วว่าน่าจะเป็นบริษัท Rayner Rowen Construction ซึ่งล่าสุดก็เป็น Rayner Rowen Construction จริงๆล่าสุดเว็บไซต์ลิเวอร์พูลก็แถลงยืนยันแล้วว่า ได้มีการ เซ็นสัญญาให้ Rayner Rowen Construction มันอ่านยากนะขออภัยด้วย เข้ามาดำเนินการในการต่อเติมเฟสสุดท้ายอันนี้ให้เสร็จสิ้น ย้อนกลับไปนิดนึงเผื่อคนแบบว่าไม่ทราบที่มาว่าทำไมต้องมาเปลี่ยนผู้รับเหมา Buckingham Group คือผู้รับเหมาเก่ามีปัญหาน่าจะเรื่องการเงินเรื่องล้มละลายภายในอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ต้องมีการแต่งตั้งผู้บริหารใหม่และกินเวลามา3สัปดาห์แล้วยังไม่เสร็จสิ้นทำให้ลิเวอร์พูลก็ถอนออกมาแล้ว ถอนออกมาแล้วก็มาหาผู้รับเหมาใหม่เพื่อให้เสร็จสิ้นลิเวอร์พูลคาดหวังว่าอยากให้อัฒจันทร์เนี่ยเสร็จสิ้นโดยไว ตามกำหนดเดิมเอาแบบกำหนดแรกเลยนะก็อยากให้ทันตั้งแต่เปิดซีซั่นแล้วแต่เปิดซีซั่นเนี่ยมันไม่ทันก็มีการแถลงว่าขอเลื่อนไปเป็นประมาณตุลาคม ประมาณกลางๆเดือนตุลาคมไม่เกินนี้ มีการแถลงแต่ด้านมาเกิดเหตุการณ์ไอ้อันนี้ ของ Buckingham Group อีกก็เลยทำให้ยังไม่ชัวร์ว่าภายในกลางเดือนตุลาคมจะทันไหมอาจจะเลยเลทไปอีกหน่อยหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่ที่นี่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปคนงานจะกลับเข้าไปทำงานได้แล้วแต่จะเป็นคนงานของบริษัทใหม่เลยนะเป็นของ Buckingham Group ที่จะมาสานงานต่อดังนั้น ช่วงที่ยังต่อเติมไม่เสร็จนี้ก็จะเหมือนเดิมครับแอนฟิลด์ก็ยังใช้งานต่อได้ ไอ้ตรงแอนฟิลด์โรด tier ล่างหรืออัฒจันทร์ฝั่งล่าง ยังใช้งานได้ปกติแต่อัฒจันทร์ฝั่งบน ของแอนฟิลด์โรดที่ยังต่อเติมไม่เสร็จก็ยังต้องปิดและก่อสร้างต่อไปจนกว่าจะเสร็จนั่นแปลว่าเราจะใช้แอนฟิลด์ ความจุ 50,000 ไปก่อนโดยประมาณนะ มันหายไปประมาณ 10,000 อ่ะ ก็จะใช้ประมาณ 50,000 ที่นั่งไปก่อนจนกว่าจะเสร็จเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะเต็มความจุ 61,000 ที่นั่ง ข้อมูลชุดนี้เข้าใจไม่เข้าใจพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ หรือว่าใครดูมาถึงตรงเนี้ย คือจริงๆมันมีบางคนคอมเมนต์มาว่าโค้ชแอคอัปเดตเกี่ยวกับสนามแอนฟิลด์หน่อยครับ คือ บางครั้งอะผมสอดแทรกคือผมไม่ได้พาดหัว ไม่ได้เอามาเป็นพาดหัวใหญ่และผมสอดแทรกมาอยู่หลังๆบางคนอาจจะดูไม่ถึงหรือดูข้ามผมถามหน่อยว่ามีใครดูแบบแทบไม่ข้ามเลยบ้างแล้วดูมาถึงท้ายๆด้วยบางคือคนที่ดูถึงท้ายๆแบบนี้จะได้รับข้อมูลเรื่องแอนฟิลด์ที่ผมอัปเดตอยู่บ่อยๆอยู่แล้วก็จะไม่ตกข่าวนะแต่สำหรับคนที่พิมพ์ถามมาไม่ได้ผิดอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แค่ว่าแสดงว่าเขาอาจจะกดข้ามหรืออาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปอาจจะดูบางคลิปดูตามพาดหัวใช่ไหมฮะแต่จริงๆผมสอดแทรกเนื้อหาที่น่าสนใจไว้อยู่เสมอ เมื่อวานนี้ฮังการีนะครับเล่นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับ 2025 ป่ะ ผมจำยูโรปียูโรไม่ได้เฉยเลยว่าเอาเป็นว่ามันเป็นยูโรรอบคัดเลือกนะ ก็ฮังการีครับเจอกับเซอร์เบียฮังการีชนะ 2-1 แล้วก็โอ้โหโซบอสไลก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมสถิติคือเลี้ยงผ่านมากที่สุด 3 ครั้งแล้วก็ tackle มากที่สุดในสนาม 3 ครั้งแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 90% สุดยอดครับโซโบแล้วก็ในทีมชาติเนี่ย นักข่าวเบนซ์โบแซกอะไรเนี่ยเขาเป็นนักข่าวสายบอลฮังการีเขาก็บอกนะครับว่า โซโบค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับ ปีตาลูชีเราจำปีตาลูชีได้ไหมเป็นนายด่านที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูลหลายปีเหมือนกันแต่เป็นขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ก็เลยย้ายแล้วตอนนี้ อยู่กับ ไลซิกแล้วก็คือเป็นโหกลายเป็นว่าทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่ไลซิกแล้วก็ทั้งคู่ก็เคยอยู่ที่ลิเวอร์พูล แบบว่าไม่ใช่ดิต้องใช้คำว่า เป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ว่าสำหรับ โซบอสไลเป็นศิษย์ใหม่และเป็นศิษย์ปัจจุบันใช้คำนี้แต่ว่าไอ้กูราชีอะไรเป็นศิษย์เก่า นะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ของฟานไดนะครับก็ 3-0 ครับชนะกรีซแล้วก็กักโปยิงได้ด้วยลูกหนึ่งนะครับก็ยิงตวัดยิงลูกนี้สวยเลยนะฮะ แล้วก็โจนนะครับถ่ายแบบน่าจะเขาน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ของ Adidas นะแต่ว่าไปถ่ายแถวบ้านเขาคือเขาเป็นคนเมืองลิเวอร์พูลย่านอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเนี่ยเขาก็บอกว่าแคปชั่นคือ back where it all start ก็กลับมาสู่จุดที่ผมเริ่มต้นก็คือเนี่ย จุดเริ่มต้นคือย่านของเขาเนี่ยไอ้พันเนี้ยผมจำได้ว่าเป็นวิหารอะไรสักอันหนึ่งตอนนั้นผมไปเมืองลิเวอร์พูลอยู่ในแถบตัวเมืองลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับ เป็นวิหารแดงหรืออะไรสักอย่างนะ นะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆอีกประมาณพันกว่า sub ก็จะครบ 300,000 Subscribe แล้วช่วยกันหน่อยนะครับกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องคอนแอคได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ